อุ๊ย ภาพนี้มันต้องเกิดขึ้นจริงแน่นอน100%เพราะว่า Vision Board มันไม่มีการกำหนดตายตัวค่ะ เราสามารถปรับตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA เริ่มต้นปีใหม่นะคะ กับคลิปแรกในปี 2024 นี้เมย์ขอเริ่มต้นจากการพาทุกคนไปทำ Vision Board เป็นของตัวเองค่ะ นี่น่าจะเป็นหมวดใหม่เลยนะคะ ที่เพื่อนๆไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเมย์เองก็ทำ Vision Board เช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้ก็เลยตั้งใจว่าเรารวบรวมจากประสบการณ์การทำ Vision Board มาหลายๆ ปีค่ะ มารวบรวมเป็นคลิปเดียวให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้เพื่อที่จะได้เป็น guideline นะเผื่อเพื่อนๆจะได้นำคลิปนี้ไปเป็นประโยชน์ในการลองทำ Vision Board เป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทำอยู่แล้วก็มาแชร์เทคนิคกันได้ แต่ก่อนอื่นใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ จริงๆแล้ว Vision Board อะทุกคนเป็นสิ่งที่ตัวเมย์เองอะทำมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อก่อนค่ะถ้าย้อนไปประมาณ 8 ปีก่อนตัวเมย์เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนี้สิ่งที่เมย์ทำอยู่เป็นประจำอะเขาเรียกว่า Vision Board จนมารู้จักกับพี่แอมมี่กิติยาค่ะ พี่แอมมี่อะก็พูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูดมาให้ฟัง แล้วก็พูดถึงเรื่อง Vision Board เนี่ยแหละ แล้วก็แนะนำว่าให้เมย์ควรทำ Vision Board ในแนวทางแบบไหนบ้าง ควรจะต้องมีอะไรบ้างระบุยังไงบ้างค่ะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็มีหนังสือออกมามากมาย มีบทความออกมามากมายที่แนะนำการทำ Vision Board รวมถึงพวก manifest ต่างๆ แล้วก็กฎแรงสั่นสะเทือนต่างๆ ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เราเกิดในเรื่องของความแบบไวบ์ดีๆการมองเห็นเป้าหมายตัวเองในชีวิตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และเราก็จะสามารถปฏิบัติ แล้วก็ทำตามแผนของเราได้อย่างครบถ้วนแล้วก็เต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเราเห็นภาพอย่างชัดเจนค่ะ จริงๆแล้วสำหรับเมย์ Vision Board มันก็เป็นได้ 2 อย่างนะ คือมันสามารถไปในแง่บวกได้ แล้วก็เป็นในแง่ลบได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่เคยคิดที่จะมาบอกทุกคนเลย เพราะ Vision Board ค่ะในแง่ของพลังบวกอ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะเห็นปณิธานของเราได้อย่างชัดเจน สิ่งที่เราปรารถนาอยากจะมีอยากจะเป็นอย่างชัดเจน และยิ่งบวกกับการที่เรากำหนดเวลาไปแล้วด้วยเนี่ยว่าอยากให้มันเกิดขึ้นในระยะเวลาประมาณไหนของปีไหนต่างๆ หรือว่าในช่วงไหนของชีวิต พอเราเห็นบ่อยๆอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เราสัมผัสได้ว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราแปะเอาไว้อ่ะมันจะต้องเป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่อีกแง่หนึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดแง่ลบได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงค่ะว่าในบางคนอ่ะพอการแปะ vision board แล้วใส่ระบุเวลาไว้อย่างแบบละเอียดอ่ะบางคนเองมองไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตตามปกติไปเรื่อยๆ มันอาจจะไปไม่ถึงเป้าตามที่เราคาดหวังตามระยะเวลาที่เราคาดหวัง บางคนก็อาจจะเกิดเป็นแรงกดดันขึ้นมาได้ ฉะนั้นแล้วเมย์ก็เลยรู้สึกว่า Vision Board เนี่ยก็มีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ที่อาจจะทำให้เกิดพลังงานลบในการกดดันตัวเองได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเดินทางสายกลางค่ะ ไม่ต้อง fix มากขนาดนั้น แต่แค่แปะเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเห็นเป้าหมายที่เราอยากจะไปถึงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นก็พอค่ะ ในเรื่องของการทำ Vision Board ค่ะ คือมันไม่มีอะไรตายตัวเลยทุกคน เพื่อนๆสามารถทำ Vision Board ในรูปแบบที่ตัวเองอ่ะชอบได้เลย บางคนอาจจะตกแต่งสวยงาม บางคนอาจจะแค่แปะรูปภาพเฉยๆ แล้วก็เขียนระยะเวลาเอาไว้ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่แนวทางแต่ละคนเลยว่าสะดวกแบบไหน ซึ่ง Vision Board เองเนี่ยก็มีในหลายรูปแบบด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำทุกคนกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือ manifest 7 ขั้นตอนสู่สิ่งที่ปรารถนา หรือว่าจิตดลบันดาลก็จะรู้เลยว่าในเล่มนี้เขาก็จะมีระบุไว้ค่ะว่าการทำ Vision Board เนี่ยมันควรจะต้องมีขั้นตอนประมาณไหนบ้างทำยังไงบ้าง เพื่อให้เกิด Vision Board ออกมาจริง ๆ นั่นเอง แต่ส่วนตัวของเมย์เองแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าใช้ได้จริง แล้วก็อ่านง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆ ใครที่อาจจะไม่ได้เป็นหนอนหนังสือ ใครที่อาจจะปกติแล้วไม่ค่อยอ่านหนังสือ รู้สึกว่าหนังสือมันเข้าใจยาก หนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นหนังสือที่เหมาะกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่เนื้อหาอ่านง่าย ภาษาที่ใช้ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆ ไม่พร่ำเพ้อพรรณนามากจนเกินไป ทุกอย่างในหนังสือเล่มนี้มันยัง based on true story ค่ะ based on สิ่งความเป็นจริงในชีวิตของเราเลย เมย์รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง ใครที่เป็นมือใหม่เรื่องของ manifest ลองอ่านเล่มนี้ดูนะคะ รับรองว่าก็จะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้สึกว่าอ่านง่ายแล้วก็ถูกใจแน่นอนค่ะ แต่ว่า part ที่เมย์อยากจะมาแนะนำมากที่สุดนั่นก็คือ part การทำ vision board จากประสบการณ์ที่เมย์เคยทำ vision board มาตลอด ซึ่งเมย์บอกเลยว่าการทำ vision board ของเมย์นั้น มันเป็นจริงทุกอย่างหมดแล้วทุกคนคือเมย์แปะอะไรไว้กำหนดระยะเวลาไว้มันได้แบบนั้นตลอดจริง ๆ ค่ะ เพราะเมย์เลือกสื่อที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเอง รวมถึงเลือกช่องทางที่จะให้ vision board เนี้ยเมย์มองเห็นได้อย่างแบบตลอดเวลาโดยที่ไม่ตั้งใจก็สามารถมองเห็นน้องเขาได้นะคะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มแชร์เทคนิคนี้ โดยเป็นเทคนิคส่วนตัวของเมย์อาจจะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้ แต่เดี๋ยวเรามาขยายความเพิ่มเติมค่ะ ข้อที่ 1 เลยก็คือการเตรียมพร้อมสร้างบรรยากาศค่ะ สร้างความรู้สึกให้เราอยากทำ vision board เป็นสิ่งที่เมย์อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำเป็นอย่างแรกเลยก็คือ เลือกพื้นที่ที่รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่เราได้คุยกับตัวเองเยอะที่สุด อยู่กับตัวเองเยอะที่สุด มีความสงบ แล้วก็เหมือนนั่งแล้วได้ยินเสียงตัวเองมากที่สุดอะทุกคน ตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้จำกัดไม่ได้มีขอบเขตเลยค่ะ เพื่อนๆอาจจะนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานก็ได้แต่ในขณะหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าการนั่งทำ vision board อยู่ที่โต๊ะทำงานมันดูจริงจังเกินไป ก็อาจจะไปนั่งอยู่ที่โซฟาเอ่ยไปนั่งอยู่ที่ห้องนอน ไปนั่งอยู่ริมสวน หรือว่าบนโต๊ะกินข้าวแม้กระทั่งคาเฟ่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เป็นที่ที่เราอาจจะสามารถทำ vision board ทำให้เราคุยกับตัวเองได้ชัดเจนมากที่สุดค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือเลือกว่าอยากจะทำ vision board รูปแบบไหนค่ะ เป็นแบบออนไลน์หรือว่าเป็นแบบบอร์ดจริงจังเลย อันนี้ก็ลองเลือกตามไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้ หรือว่าบางคนอาจจะทำทั้งสองแบบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะรวมถึงโปรแกรมที่ใช้นะคะเขามีโปรแกรมเยอะมากมายเลยในปัจจุบันค่ะ บางคนอาจจะทำใน Good Note หรือบางคนอาจจะทำใน Photoshop จริงจังเลย ทำใน PowerPoint ก็ยังได้ค่ะ หรือว่าแอป Canva ตอนนี้ก็มี template เยอะมากๆเช่นเดียวกันให้เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็วางรูปเฉยๆได้เลยค่ะ แต่อย่าง part ของเมย์เองเมย์ขอแชร์แล้วกันนะคะ Vision Board ที่เมย์ทำมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้เมย์ได้ตามเป้าจริงๆมาโดยตลอดคือ Vision Board ที่เมย์แปะเป็นบอร์ดจริงจังค่ะ โดย Vision Board จริงๆอันนี้ค่ะเมย์จะแปะเอาไว้ตรงทางเดินเข้าห้องน้ำค่ะ ระหว่างห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนั่นเอง เพราะเป็นที่ที่เมย์ชอบเดินผ่านบ่อยมากที่สุดค่ะ แล้วตัวเมย์เองอะรู้สึกว่าถ้าเมย์มานั่งดูบอร์ดจริงจังตลอดเวลา มันจะกดดันตัวเองได้ง่ายมากๆ เมย์จะรู้สึกว่าทำไมไม่ถึงเป้าสักทีทำไมมันยังดูไม่ใกล้สักทีค่ะ แต่การที่เมย์ไปแปะไว้หน้าห้องน้ำแบบนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เมย์เดินผ่านเฉยๆ ทุกคนคือเดินผ่านแล้วมันกลายตามมองโดยไม่รู้ตัว มันทำให้เมย์เห็นสิ่งที่อยากจะได้ไปโดยปริยายแบบไม่ได้ตั้งใจจะมอง แล้วก็เลยไม่ได้กดดันตัวเอง ก็เลยทำให้ที่ผ่านมามันเกิดขึ้นจริงตามเป้าทุกอย่างค่ะ โดยที่เมย์ไม่ได้กดดันเลย แต่ในทางกลับกันพอเมย์เอามาวางไว้ใน iPad หรือว่าพวกโทรศัพท์มือถือค่ะ ตัวเมย์รู้สึกว่ามองไปเรื่อยๆแล้วมันแอบกดดันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบมันยังไม่ใกล้เลยอะหรือแบบมันจะได้จริงๆหรอ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นค่ะ เนี่ยก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นความคิดของแต่ละคนเลยที่อาจจะแตกต่างกัน อันนี้เพื่อนๆก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะ หรือถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตัวเองทำแบบไหนแล้วเหมาะก็ลองทั้งสองแบบอย่างละสัปดาห์ก็ได้นะคะ ลองสลับดูจะได้รู้ว่าอันไหน work ที่สุดสำหรับเพื่อนๆค่ะ อย่างที่3นะคะก็คือเริ่มมาคุยกับตัวเองจริงจังรวมถึงการกำหนดขอบเขตเวลาไว้ด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆเมย์ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะโดยส่วนตัว คือบางคนอ่ะเขาจะมาทำ vision board เป็นปีเลย คือกำหนดเป็นหัวข้อใหญ่เลยว่า อันนี้คือ vision board of year นี้อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ตัวเมย์เองอ่ะเมย์จะชอบแปะว่านี่คือ vision board ค่ะ แล้วเมย์ก็จะชอบแปะของหรือแปะสิ่งที่เมย์อยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเอาไว้ แล้วเมย์ก็จะเขียนระยะเวลาเอาไว้ รวมถึงปีไว้ด้วยค่ะ ว่าอยากได้สิ่งนี้ในเดือนนี้ของปีนี้ ส่วนอันนี้อยากได้ในปีนี้นะ อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ คือเมย์ไม่ได้กำหนดว่าทุกอย่างที่เมย์แปะในบอร์ดนี้มันต้องเกิดขึ้นในปีนี้เท่านั้น คือเมย์แค่รู้สึกว่าเมย์แปะให้เห็นภาพรวมในชีวิตช่วง 10 ปี ช่วง 5 ปีที่เมย์อยากให้เกิดขึ้น แล้วเมย์ก็ใส่ระยะเวลาระบุไว้ เพื่อให้ตัวเองยังเห็นผ่านตาอยู่เรื่อยๆ มันซึมเข้าสมองโดยเราไม่ได้ตั้งใจค่ะ แต่บางคนอ่ะอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ ก็ลองเริ่มต้นจากการทำ vision board 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 1 ปีก่อนก็ได้นะคะทำเป็นระยะเวลาไว้ก็ได้เช่นเดียวกัน จะได้เป็นการลองฝึกว่าแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่ะ เพราะว่า vision board มันไม่มีการกำหนดตายตัวค่ะว่า เราจะต้องใส่เป็นปี หรือว่าใส่เป็นเดือน หรือจะต้องทำให้มันตามนี้เท่านั้น เราสามารถปรับตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย ข้อที่ 4 แยกชีวิตออกเป็น part ต่างๆ ค่ะทุกคน แนะนำเลยว่าอันนี้มันจะทำให้การทำ vision board มันง่ายมากยิ่งขึ้นจริงๆ แยกเป็น part เลย เช่น part การงาน part การเงิน part ความสัมพันธ์ part ความสุข part สิ่งที่เราอยากได้ในชีวิต หรือ part ที่เป็น goal ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ลองแยกออกมานะคะว่าแต่ละอย่างอ่ะมันมีประมาณกี่ category แต่จริงๆแล้วหลักๆสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะแนะนำเรื่องของการงาน ว่าอยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราบ้างในเรื่องของการงาน อย่างที่2ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ เรื่องความรักเอ่ยรวมถึงความสัมพันธ์กับคนรอบด้าน เรื่องเพื่อนเอ่ยต่างๆ ก็สามารถใส่ใน Vision Board ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของการเงินค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนใส่ไว้ชัดเจนเลยว่าอยากมีประมาณเท่าไหร่ อยากให้การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือสิ่งของที่เรารู้สึกว่าถ้าได้มาแล้วอ่ะมันจะเติมเต็มชีวิตเรามากๆเลย ข้อที่ 5 ค่ะ พอเราแยก part ชีวิตแต่ละส่วนมาแล้วแยกหัวข้อได้แล้วว่าเรากำลังจะทำ vision board ใน part อะไรบ้าง สิ่งต่อมาก็คือมาใส่รายละเอียดกันค่ะในแต่ละหัวข้อ ว่าเราอยากให้ part ไหนเป็น part ที่ใหญ่ที่สุดในช่วงระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ใน vision board สิ่งนี้ ก็ใส่ไว้ให้มันใหญ่ที่สุดค่ะ เป็นหัวข้อหลักเลย ส่วนอันอื่นเนี่ยเราก็อาจจะย่อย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 ลงมาก็ได้เช่นเดียวกัน ภาพอันหลักอันนี้อยากให้ทุกคนใส่เป็นอันที่ชัดเจนที่สุดใหญ่มากที่สุดค่ะ ซึ่งการเจาะไปในรายละเอียดต่างๆ อันนี้ค่ะเมียอยากให้ทุกคนทำการเขียนลงสมุดนะคะ เพื่อที่มันจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากที่สุดทำให้เราอ่ะคุยกับตัวเองแล้วไม่อยู่แค่ในสมองมันออกมาเป็นภาพทำให้เราอ่ะจำได้แล้วไม่สับสนค่ะ มันก็จะเป็นการชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ทำให้ง่ายต่อการทำ vision board มากยิ่งขึ้นด้วย การจัดแจงรายละเอียดต่างๆ ในข้อ 5 เนี้ยค่ะ ว่า part แต่ละ part เราอยากให้เป็นยังไงบ้าง เช่น part การงานนะคะ อย่างตัวเมย์เองเนี้ยเมย์ก็จะเขียนไว้เลยว่าเมย์อยากร่วมงานกับแบรนด์อะไรบ้าง อยากทำงานในรูปแบบไหนบ้าง อยากให้อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่อง YouTube ของเมย์หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆของเมย์ค่ะ หรือว่าการตั้งเป้าไปเลยว่าในระยะเวลาเท่านี้เมย์อยากให้มี subscriber อยู่ที่จำนวนเท่าไหร่ เป็นต้นนั่นเองค่ะ พอมาในตัวอย่าง part ความรักหรือความสัมพันธ์ค่ะทุกคนก็อาจจะเขียนไปเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยอย่างของเมย์แต่งงานแล้วเมย์ก็อาจจะวางเป้าไว้ว่าเราอยากจะมีลูกหรือเปล่ามีกี่คนในระยะเวลาประมาณไหนช่วงไหนที่เราอยากจะมีน้องเป็นต้นนะคะ แล้วก็ภาพที่เราอยากให้มันเป็นในครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้าง เรื่องเพื่อนฝูงคือเมย์มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว แต่ว่าเมย์ยังอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆอยู่เมย์จะต้องทำยังไงบ้าง อยากจะมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิต ถึงแม้ว่าเราจะมีลูกแล้วก็ตามเป็นต้นค่ะ ใน part การเงินพี่ก็จะมองเลยว่าเราอยากจะมีเงินเท่านี้ ซึ่งมันเป็นไปได้กับการทำงานของเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราวางเป้าไว้เท่านี้เนี่ย ถ้าเกิดตอนนี้ในการทำงานของเราจริง ๆ มันไม่สามารถไปได้ขนาดนั้น เราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม เอ๊ะ ต้องศึกษาเรื่องหุ้นไหมหรือการลงทุน เมย์ก็อาจจะแปะภาพต่างๆ พวกนี้เพิ่มเข้าไปค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ พอเราเขียนข้อที่ 1-5 เสร็จเรียบร้อยแจกแจงเป็นรายละเอียดไว้แล้วในสมุดเนี่ย พอทีเนี้ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า เราต้องการอะไรในชีวิตจริง ๆ เราก็เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ ซึ่งการลงมือทำอันนี้เมย์อยากให้ไม่ใช่แค่การเขียนลงบอร์ด แต่อยากให้ทุกคนหาภาพมาค่ะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตตัวเองแล้ว แต่เพื่อว่าสามารถไปลองหาภาพที่อยากให้มันมีในชีวิตของเราจาก Pinterest ต่างๆ ใน Google ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะไปแคปตาม YouTube ต่างๆ ที่เราไปดูอันนู้นอันนี้มารู้สึกถูกใจมากอยากไปเที่ยวที่นี่มากๆแบบต้องเป็นมุมนี้เลยอะไรเงี้ยก็สามารถไปแคปมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาแปะเป็น vision board ของตัวเองนั่นเอง เราจะได้เห็นภาพทุกอย่างอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่อย่างบางคนค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ ก็สามารถไปถึงขั้นตัดต่อภาพเลยก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะเอามาแปะเป็น vision board เป็นชีวิตของตัวเอง คือบางคนอาจจะแบบถึงขั้น สมมติอยากจะมีภาพแต่งงาน แต่ตัวเองยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมก็ไปแปะหน้าตัวเองกับแฟนเลยค่ะ ใส่ในชุดแต่งงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มันก็จะยิ่งเห็นเลยว่า อุ๊ย ภาพนี้มันต้องเกิดขึ้นจริงแน่นอน1,000,000%เพราะมันมาเป็นแบบ 3D ที่เราเห็นแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ Vision Board แนะนำว่าต้องมีภาพประกอบด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือการเก็บ Vision Board ไว้ในที่ที่เรารู้สึกว่าเราจะสามารถมองเห็นมันได้อย่างอัตโนมัติ แบบไม่ต้องกดดัน แบบไม่ต้องวิ่งหาเพื่อจะดูสิ่งนี้ แต่เราสามารถมองเห็นมันได้อย่างง่ายดายค่ะ อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นมือถือ iPad เอยหน้าจอคอมเอยหรือแม้กระทั่งการแปะบอร์ดไว้ที่ห้องนอน ข้างๆทีวี หน้าห้องน้ำในห้องน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ลองไปปรับใช้ได้ค่ะ ว่าเพื่อนๆใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนมากที่สุด ลองเอา Vision Board ไปไว้ใกล้ๆตัว เพื่อให้ตัวเองสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดายก็จะทำให้ทุกอย่างมัน memorize เข้าในสมองเราโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือขั้นตอนการทำ Vision Board ตามฉบับของ May Nessa นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงกับตัวเองทั้งหมดนะคะ ตัวเมย์เองอ่ะบอกเลยว่าปี 2023 ที่ผ่านมา คือเมย์ไม่ได้ทำ Vision Board อย่างเป็นกิจจลักษณะค่ะ เพิ่งจะมาทำตอนช่วงแบบท้ายๆปี เพราะว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เมย์รู้สึกว่าเมย์ lost กับตัวเองมากที่สุด แล้วก็ปีนี้เมย์ตั้งใจว่าเมย์จะกลับมาเป็นตัวเองให้มากที่สุด กลับมามีความสุข แล้วก็รักตัวเองให้ได้มากที่สุดฉะนั้นแล้วเมย์ก็เลยกลับมาเริ่มทำทุกอย่างที่ดีกับตัวเอง แล้วสิ่งที่เคยดีกับชีวิตตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน และนั่นเองค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เมย์ตัดสินใจว่าเมย์จะเริ่มต้นปีกับการทำคลิป Vision Board เมย์อยากจะมาแชร์ชีวิตของเมย์ที่ปีที่ผ่านมามันล้มไปค่อนข้างเยอะเมย์ lost ความเป็นตัวเองไปค่อนข้างเยอะมาก แต่ปีนี้ เราจะกลับมาเราจะเฉิดฉายเราจะมีความสุขเมย์ก็เลยอยากให้คลิปนี้เองของเมย์ในตลอดทั้งปีนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจได้รับพลังฮึบขึ้นมาสู้กับชีวิตตัวเองใหม่นะคะชีวิตเราสามารถนับหนึ่งใหม่ได้เสมอค่ะไม่มีอะไรสายเกินไปแล้วเราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าเกิดเรายอมรับตัวเองค่ะว่าตัวเองที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วเราก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองต่อไปชีวิตคนเราไม่เคยมีใครไม่ผิดพลาดค่ะเพราะฉะนั้นแล้วผิดพลาดได้แต่ต้องเก็บการผิดพลาดทุกอย่างตรงนั้นเอาไว้เพื่อมาเป็นการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้ทุกอย่างดีมากขึ้นรอบคอบมากยิ่งขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีที่ทำให้หลายๆคนกลับมามีความสดใสในตัวเองกลับมารักตัวเองได้อย่างมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ